สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพัฒนุชก็มาทำคลิปวิดีโอ ต่ออีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางรถไฟ เราก็จะข้ามทางรถไฟเนี่ย ขึ้นเขา <coughs> ขึ้นไปบนเขานะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นเขา อันนี้เขาจริงๆเลยนะคะเนี่ย เขาแบบสูงมาก ถ่ายลงไปข้างล่างก็จะสูงประมาณนี้ นี่ก็จะขึ้น <coughs> โอ้ย เริ่มเหนื่อย ตรงนี้ก็มาถึงจุด ด้านบน นี่จะเป็นด้านล่าง ลงไปนะคะ ขึ้นต่อ อย่าเพิ่งเบื่อคลิปป้านะคะ เดี๋ยวก็หาว่า เอ้ยยายพันนุชนี่ มีแต่คลิปขึ้นเขา <laughs> ไม่รู้จะไปไหน ทุกวันไม่ได้ซ้ำวิดีโอนะคะ ไม่ได้ซ้ำคลิปนะคะ คลิปใหม่ทุกวัน แต่แต่ก็เหมือนเดิม คล้ายๆ เหนื่อย
Chang by none.
โอเค เวทิตา
Now by none inside.
โอ้เดเดทิตาเด some something
Oh yeah, a little squirrel.
เขาบอกว่าช้างไปนอน <laughs> อยู่ใกล้สวนสัตว์ เดินเดินเข้ามาบนเขาแล้วก็มันติดกับสวนสัตว์ค่ะ แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิด <coughs> เสียงน้ำไหล บนเขาลงล่าง เด้ ไปต่อนะคะ ยังไงป้าพัฒนุชก็ขอฝาก กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ เผื่อจะได้ดูคลิป วิดีโอของป้าต่อไป กด subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ